ผมลาออกมาสตรีมเกม ROV ตั้งแต่เด็กแล้วผมเนี่ยเป็นคนชอบเล่นเกมมากชอบเล่นมากๆจนมีเพื่อนคนนึงเนี่ยชวนเล่นไม่ว่าจะเล่นเกมอะไรเนี่ยผมก็จะเล่นกับเพื่อนคนนี้ตลอดจนวันหนึ่งอ่ะแยกย้ายกันแล้วผมอ่ะโทรหามันเว้ยผมไม่ได้อยากเล่น ROV นะแต่ว่ามันอ่ะเล่น ROV ผมก็แค่อยากจะคุยกับเพื่อนไม่ได้อยากเล่นจริงๆหรอกแต่ว่าอยากหาอะไรทำกับเพื่อนมากกว่าก็เลยลองเปิดใจเล่นพอเล่นไปเล่นมาเฮ้ยมันสนุกว่ะมันอยากชนะมันกระหายแรงจากนั้นผมก็ไปเป็นพลทหารไปเรียนนักเรียนนายสิบจบมารับราชการผมก็ยังเล่นกับเพื่อนคนนี้อยู่พอเล่นไปเล่นมาเนี่ยผมก็ชอบโพสต์ช็อตไฮไลท์ก็จะมีคนเข้ามาเม้นถามว่าออกของอะไรทำยังไงผมก็ตอบบ้างไม่ตอบบ้างแต่ว่าคอมเมนต์มันเยอะขึ้นเนี่ยผมก็เลยทำคลิปสอนพอทำคลิปสอนคนก็เริ่มทักว่าอุ๊ยอธิบายเข้าใจมากเสียงน่าฟังคือผมมาเป็นคนชอบอัดไฮไลท์ไว้ดูเล่นอยู่แล้วก็เลยซื้อ capture card เลยสตรีมเลยคิดแค่ว่าดีจังเผื่อมีคนมาถามสตรีมไปด้วยมีเพื่อนคุยด้วยนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของการสตรีมนะครับพอผมสตรีมไปได้สักพักมีงานเข้ามีสปอนเข้าคลิปเริ่มมียอดวิวจนวันหนึ่งเนี่ยรายได้เสริมเนี่ยมันแซงรายได้หลักประมาณ 7-8 เท่าแล้วผมก็เลยขอลาออกเลยแต่หลังจากนั้นเนี่ยหลังจากที่คุยกับผบ.ร้อยเสร็จเนี่ยผมเปิดประตูเข้าไปเลยปึ้งมาทำเรื่องลาออกครับผบ.ร้อยให้มาที่ห้องนี้รุ่นพี่ถามว่าจะลาออกไปทำอะไรผมบอกเลยว่าผมจะไปสตรีมเกม ROV เชื่อไหมในห้องคือแบบหัวล้อผมหมดแต่เข้าใจเขานะเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าสตรีมเกม ROV คืออะไรผมจะเอาเอกสารขึ้นไปบอกผู้พันยังไงเพราะผู้พันเขาไม่รู้ว่ามึงจะออกไปทำอะไรซึ่งผมในตอนนั้นเนี่ยผมไม่สามารถทำควบคู่2อย่างได้เพราะว่าผมนอนไม่ถึง3ชั่วโมงด้วยซ้ำในแต่ละวันแต่สุดท้ายผมก็ได้ลาออกนะครับต้องขอบคุณ ROV มากๆที่ทำให้ผมมีวันนี้และวันนี้ผมภูมิใจมากที่ผมได้เลือกในสิ่งที่ผมชอบจริงๆได้ทำในสิ่งที่ผมรักจริงๆแล้วผมก็จะเป็นสตรีมเมอร์ที่น่ารักของทุกคนจะตั้งใจสตรีมตั้งใจทำคอนเทนต์ดีๆตลอดไปนะครับขอบคุณทุกคนนะครับใครมีเรื่องราวดีๆของ ROV ก็มาเล่าให้กันฟังหน่อยนะ